สวัสดียามเย็นค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้วันที่ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลมฝนนะคะ เตรียมตั้งเขาแล้วค่ะ บ่ายสามโมงกว่าๆมืดไปหมดเลยค่ะ บุหงาอยู่บรรยากาศหลังบ้าน ฝนโปรยมาแล้วค่ะ หลังบ้านก็จะมี ต้นทองอุไรนี่นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นมะละกอ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรกินแน่เลย ไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวหรือหากับข้าวอื่น เดี๋ยวไปขอเก็บมะละกออย่างน้อยๆก็มีส้มตำนะคะ มาอยู่อีกมุมค่ะ เดี๋ยวขอเก็บมะละกอก่อน ฝนมาแล้วค่ะ อึ๊บ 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 โอ้ สูงด้วยค่ะ สองหน่วยนะคะ มันเป็นหน่วยไม่ใหญ่ โอ้ย ฝนหยุดแล้วค่ะ ถ้าจะมาหนักซะด้วย นี่นะคะ ลืมบอกท่านผู้ชม บุหงาก็จะมีต้นทองอุไรอยู่หลังบ้าน อันนี้จะสูงท่วมหัวเลยนะคะ บุหงาเป็นคนชอบดอกไม้มากนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะ บรรยากาศหลังบ้าน น้ำฝนนี่จะเต็มสองโอ่งแล้วนะคะ สองโอ่งใหญ่แล้วก็โอ่งเล็กๆ เต็มหมดแล้ว เพราะบ้าน รองน้ำฝนไว้หมดแล้ว ดูฟ้าค่ะ ฝนหยดแล้วค่ะ ถ่ายท่ามกลางสายฝนเลย มะละกอก็พอได้กินนะคะ วันนี้ก็รอดแล้วค่ะ <laughs> สองลูกนะคะ มันอยู่ติดกันก็เก็บออกมาเลยนะคะ อย่างน้อยๆเรามีส้มตำอาจจะเจียวไข่ด้วยนิดหน่อยก็น่าจะโอเคนะคะ ฤดูฝนก็ดีอย่างนี้นะคะ บรรยากาศจะเขียวสดชื่น เมื่อเช้าไปหว่านปุ๋ยมาแสดงว่าหว่านได้ถูกจังหวะนะคะ แต่ฝนค่อยๆมาเนอะ ฝนจ๋า อย่ามาแรงจนท่วมนะคะ เอาแบบพอประมาณพอเปียกๆ บรรยากาศดีๆนะคะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ มาแล้วหยดแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกชวนชม บุหงาเป็นคนชอบดอกไม้มากเลย ท่านผู้ชมก็ชอบไหมคะ ชอบไหม นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มะยมเนาะ ลาไปพร้อมบรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนหยดมาแล้ว ขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ท่านใดอยากได้ทองอุไรก็สั่งได้เนอะ เดี๋ยวบุหงาจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งดอกสีชมพู เป็นดอกลายมิกกี้เมาส์สีส้มก็มีนะคะ ไปแล้วค่ะ